แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่สามร้อยเจ็ดสิบหก เป่ยถังเซียนมองดูหญิงสาวตัวเล็กที่อยู่ไม่ไกลจากเขาด้วยรอยยิ้มอันฉีซีเจ้าสนุกไหมหืมสายฝนที่ร่วงหล่นหยุดลงอันฉีซีคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนเธอจะส่ายหัวและตอบเสียงแข็งไม่สนุกข้าง่วงข้าจะไปนอนแล้ว อันฉีซีหันหลังเตรียมตัวจะเดินจากไปแต่เธอก็พูดขึ้นอีกครั้งเหนือสิ่งอื่นใดข้าอยากให้ท่านช่วยแยกแยะเรื่องดีและร้ายออกจากกันด้วยข้าช่วยท่านดับไฟแต่ท่านก็ยังกล้าทำร้ายข้าเป่ยถังเซียนเฮอข้ามองคนผิดไปจริงๆท่านไม่พอใจในสิ่งที่ข้าทำเลยสักอย่างนี้ ดังนั้นทำไมไม่กรุณาออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดล่ะตามด้วยเสียงประตูกระแทกลงอย่างดังและทุกสิ่งก็ตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้งเหลือเพียงเป่ยถังเซียนที่ยังคงนั่งอยู่ทั้งตัวเปียกโชกสายลมพัดแผ่วๆเป็นครั้งคราวเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆเธอรู้สึกดีจริงๆใช่ไหมที่ล้อเล่นกับใจเขาแบบนี้แต่เขาก็ยังต้องทำเหมือนว่าไม่เป็นไรและไม่พูดอะไรออกไปถึงอย่างนั้นเป่ยถังเซียนก็ยังคงอยู่กับเธอแม้เธอจะทำนิสัยร้ายๆใส่เขาก็ตามเป่ยถังเซียนจ้องมองท้องฟ้ายังเหม่อลอยจริงๆแล้วมันก็ยากไม่น้อยเลย ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเข้าใจยากนักและเป่ยถังเซียนไม่รู้เลยว่าอันฉีซีกำลังนอนกุมท้องหัวเราะชอบใจอยู่ในบ้าน ซีเอ๋อเจ้าตื่นแล้วเหรอเสียงทุ้มลึกงัวเงียของเป่ยถังเซียนดังขึ้นจากด้านนอก อย่ามายุ่งนะเด็กหญิงตัวเล็กในห้องฟึดฟัดตอบ เป่ยถังเซียนไม่ได้มีทีท่ารำคาญกับการกระทำของเธอเขายังคงพูดเกลี้ยกล่อมด้วยความอดทนซีเอ๋อลุกมากินข้าวเถอะเมื่อคืนเจ้าก็ไม่ได้กินไม่หิวเหรอดูสิข้าย่างเนื้อกวางที่ทั้งนุ่มทั้งกรอบไว้เลยนะ อันชีซีเหล่ตามองเธอค่อยๆดันตัวขึ้นจากเตียงหินผมเผ้ายุ่งเหยิงอันชีซีเบะปากเล็กๆก่อนจะเดินไปที่ประตูอย่างรวดเร็วโดยไม่สวมรองเท้ามองค้อนใส่เป่ยถังเซียน ทำอาหารอย่างนั้นเหรอทำไมยังไม่ออกไปจากที่นี่อีกอันชีซีโกนเสียงแหลมหารู้ไม่ว่าท่าทางเหล่านั้นของเธอกลับดูสดใสและน่ารักในสายตาของเป่ยถังเซียน ดูเจ้าจะนอนหลับสบายนะมาสิกินข้าวไหมหอมเชียวนะเป่ยถังเซียนพูดตื้อจนอันชีซีอดไม่ได้ที่จะมองเนื้อกวางย่างอย่างตื่นเต้นทำเอาเธอสงสัยจริงๆว่าทำไมเป่ยถังเซียนถึงได้ดีกับเธอทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรเลวร้ายไว้มากมายชายหนุ่มภายใต้หน้ากากหรืออันชีซีค่อยๆ ย่องเข้าใกล้เป่ยถังเซียนเธอบีบใบหน้าเขาไปมาทั้งขึ้นลงและซ้ายขวาจนเป่ยถังเซียนแก้มบูดเบี้ยวไปหมดและใช่คนที่อยู่ตรงหน้าเธอคือซีอานจริงๆท่านคือเป่ยถังเซียนจริงๆเหรออันชีซีถามอย่างลังเล ถ้าเจ้าไม่เชื่อ เจ้าก็ถอดเสื้อข้าออกสิแล้วจะเห็นตัวตนทั้งหมดที่แท้จริงของข้าเป่ยถังเซียนพูดพลางเริ่มถอดเสื้อผ้าของเขาอันชีซีตาเบิกกว้างด้วยความตกใจอันที่จริงเป่ยถังเซียนกำลังยั่วยวนเธอต่างหาก ไม่ต้องต่อให้ท่านจะเป็นเป่ยถังเซียนหรือไม่ใช่มันก็ไม่ข้องเกี่ยวกับข้า ดังนั้นออกไปเสียและอย่ามานบวกกวนข้าอีกอันฉีซีปฏิเสธเป่ยถังเซียนพลันปิดประตูเสียงดังโครมคราม เธอยืนอยู่ด้านหลังประตูหัวใจเต้นแรงและรู้สึกรำคาญตัวเองอะไรกันโตขนาดนี้แล้วยังทำตัวเป็นเด็กเล่นยั่วยวนข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้อต่อให้จะแก้ผ้าตรงหน้าข้าก็ไม่สนใจหรอกนะ สุยสุยกำลังมองดูเธอด้วยสายตาหิวโหยเจ้าหิวไม่ได้นะอันฉีซีบ่นปนโกรธแต่เธอก็ต้องยอมจำนนต่อชะตากรรมและออกไปหาอาหารให้สุยสุยว่าแต่ทำไมไม่ได้ยินเสียงเป่ยถังเซียนเลยนะเขาไปแล้วเหรอ อันฉีซีค่อยๆวางฝีเท้าลงบนพื้นเบาๆเธอเม้มริมฝีปากแน่น และลุ้นอย่างใจจดใจจ่อประตูบานเล็กค่อยๆแง้มออกเผยให้เห็นลูกแกะและกระต่างย่างข้างกองไฟ บทที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สุยสุยโผล่หัวออกมาทางประตูด้วยความอยากรู้อยากเห็นและเมื่อมันได้เห็นเหยื่อก็กระโดดโลดเต้นดีใจวิ่งไปวิ่งมาอย่างรวดเร็วในห้องด้วยความสุข เจ้านี่ทำให้ข้าอับอายจริงๆอันฉีซีเคาะหัวสุยสุยเบาๆเธอมองไปรอบๆแต่ก็ยังไม่เห็นเป่ยถังเซียนทำเอาเธอร้อนใจว่าเขาจากไปแล้วจริงๆหรือเปล่า เฮ้อก็ไปซะสิใครจะสนใจอันฉีซีพูดด้วยความโกรธเธอก้าวเท้าเดินไปยังบ่อน้ำแต่ก็ต้องหยุดชะงักทันทีดวงตาเธอเบิกกว้างเหมือนกับปากที่กำลังอ้าอยู่ในตอนนี้ชายร่างสูงดูแข็งแกร่งในบ่อน้ำนั้นกล้ามเนื้อแผ่นหลังขาวและตึงแน่นราวกับถูกเคลือบด้วยเงินเพราะคราบน้ำผมเข้มยาวเปียกชุ่มพันกัน ช่างเป็นภาพที่งดงาม อันฉีซีมองเป่ยถังเซียนด้วยความรำคาญนี่เขาจะล่อลวงเธอด้วยการเปลือยกายอาบน้ำเหรอทั้งที่ในใจเธออยากจะดุด่าและไล่ให้เขาออกไปแต่เธอกลับพูดอะไรไม่ออกเอาแต่จ้องมองแผ่นหลังของเป่ยถังเซียนด้วยใบหน้าเล็กๆนั้นและดูเหมือนเธอจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธอกำลังน้ำลายไหล อย่างกับเป่ยถังเซียน และเธอมีกระแสจิตส่งถึงกันเป่ยถังเซียนค่อยๆหันหน้ากลับมาด้วยรอยยิ้มและจ้องมองอันฉีซีเดินขึ้นมาจากน้ำช้าๆใกล้เธอมากขึ้นอันฉีซีรีบยกมือขึ้นปิดตาเธอชี้นิ้วไปที่เป่ยยังเซียนและตะโกนดังเป่ยถังเซียนคนนิสัยไม่ดี เป่ยถังเซียนตอบพลางยิ้มอย่างใสซื่อเหตุใดว่าข้าเป็นคนนิสัยไม่ดีเล่ามีใครอยู่ที่นี่อีกที่ไหนกัน ก็มีเพียงภรรยาของข้าผู้เดียวทำไมข้าจะทำเช่นนี้ไม่ได้ อันฉีซีรู้สึกว่าเธอกำลังจะสำลักกับคำพูดเขาและเขาทำให้เธอพูดไม่ออกอันฉีซีค่อยๆเก็บมือลงและภาพตรงหน้าเธอคือเป่ยถังเซียนที่เปลือยกายอันฉีซีมองลงไปที่ท่อนล่างของเขาอย่างควบคุมไม่ได้เธอรีบเบือนหน้าหนีและกำลังจะก้าวถอยหลังแต่เป่ยถังเซียนคว้าตัวเธอมากอดไว้แน่นน้ำบนตัวของเขาชุ่มไปถึงเสื้อผ้าของเธอทำให้อันฉีซีรู้สึกร้อนเย็นวูบวาบ ซีเอ๋อเจ้าเขินอายรึเสียงกระซิบต่ำของเป่ยถังเซียนในเวลานี้อันตรายกับใจของอันฉีซีมากแต่เธอก็แข็งใจตอบเขาอย่างประชดประชัน อายเหรอทำไมข้าต้องอายด้วยปล่อยข้านะอันฉีซีดิ้นตัวไปมาเธอพยายามผลักเป่ยถังเซียนออกแต่ร่างกายเป่ยถังเซียนลื่นราวถูกน้ำมันทาไว้ทำให้มือของอันฉีซีถลายไปมา เหมือนว่าเธอควานหาอ้อมกอดเขาเสียมากกว่า เป่ยถังเซียนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และกระซิบอีกครั้งซีเอ๋อ เจ้าอยากจะรับชมอะไรก็ได้ดังใจเจ้าต้องการว่าแต่เจ้ายังดูไม่หมดอีกเหรอ เป่ยถังเซียนหยุดทำแบบนี้นะจู่ๆอันฉีซีก็มองเป่ยถังเซียนอย่างเย็นชาและนั่นทำให้เป่ยถังเซียนสับสนเหมือนเคยจนเขาอดไม่ได้ที่จะฉุนเฉียวใส่เธอบ้าง เจ้าต้องการอะไรอีกเล่ายกโทษให้ข้าไม่ได้เหรอข้ารู้ว่าข้าทำผิดไปข้าไม่ควรตัดสินใจเช่นนั้นโดยไม่บอกเจ้า แต่ข้ายอมรับผิดแล้ว เจ้าต้องการอะไรอีกเป่ยถังเซียนแผดเสียงดัง นี่เหรอการยอมรับผิดของท่านอันฉีซีพูดอย่างเฉยเมย เมื่อเป่ยถังเซียนได้ยินดังนั้นเขาก็ตื่นตระหนกทันทีเขากอดอันฉีซีแน่นขึ้นอีกแล้วรีบพูดอย่างรวดเร็วมันเป็นความผิดข้าทั้งหมดข้าสมควรถูกเจ้าลงโทษซีเอ๋อเหตุใดไม่ตบข้าคืนสักครั้งสองครั้งหรือเจ้าจะทำอะไรกับข้าก็ได้ตามที่เจ้าต้องการตราบใดที่มันทำให้เจ้าไม่เย็นชาใส่ข้าเช่นนี้ อันฉีซีรู้สึกปวดหัวไปหมดเธอไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับเป่ยถังเซียนดี ปล่อยข้าอันฉีซีพูดก่อนที่เธอจะกรีดร้องเสียงดังกระทั่งนกในป่าต่างพากันกระพือปีกหนี เธอผลักเป่ยถังเซียนออกเต็มแรงแต่แล้วจู่ๆแววตารู้สึกผิดราวนักโทษของเป่ยถังเซียนก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นราชสีห์ผู้หิวโหยเหยื่อเขาฉีกเสื้อผ้าอันฉีซีออกจนมันขาดวิ่น อันฉีซียังคงดิ้นไปมาหวังว่าจะหลุดพ้นจากเป่ยถังเซียนได้เธอตะโกนด้วยความโกรธเป่ยถังเซียนถ้าท่านไม่ปล่อยข้าอย่าหาว่าขอไข่ไม้โท ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดจบริมฝีปากแดงเล็กของเธอก็ถูกเป่ยถังเซียนลิ้มรสไปเสียก่อนแววตาเป่ยถังเซียนฉายออกมาเพียงความดุร้ายเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับอันชีซีอีกแล้วนอกเสียจากใช้แผนนี้ บทที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด เป่ยถังเซียนไม่ได้สัมผัสอันชีซีมานานและไม่กล้าคิดถึงเรื่องนี้เลยเพราะเขากลัวกลัวในการผิดศีลธรรมแต่เวลานี้ทุกสิ่งต่างออกไปแล้วเขาเปิดเผยสิ่งที่เขารู้สึกได้ว่าหญิงนางนี้คือผู้หญิงของเขาคือคนรักของเขา เป่ยถังเซียนเห็นว่าอันชีซีหยุดดิ้นเขาค่อยๆจูบปลายจมูกของเธอเบาๆและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกซีเอ๋อ ห่อเหตุใดถึงได้ทำให้ข้าวาวุ่นใจเช่นนี้ ดวงตากลมโตของอันฉีซีมีแต่ความสับสนเธอไม่รู้ว่าที่ใจเธอปั่นป่วนในตอนนี้เป็นเพราะเธอกำลังคาดหวังอะไรจากเป่ยถังเซียนอยู่หวังให้เขาเข้าใจเธอปลอบโยนเธอ ยืนเคียงข้างเธอไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงอดทนต่อเธอและตามใจเธอทุกอย่างเช่นนั้นเหรอ เป่ยถังเซียนค่อยๆโน้มตัวจูบเปลือกตาของอันชีซีเขาเห็นว่าเธอนิ่งงันไปเขาจึงพยายามพูดอย่างอ่อนโยนอีกครั้งไม้โทเจ้าโกรธที่ข้าพูดราวกับว่าเข้าข้างอาจารย์ เจ้าคิดว่าข้าไม่เข้าใจความรู้สึกและความลำบากของเจ้าใช่ไหม อันชีซีพยักหน้าหงึกงักอย่างไม่รู้ตัวเธอกัดริมฝีปากเบาๆและมองเขาในตามีแต่ความคับข้องใจเป่ยถังเซียนถอนหายใจยาวพลางลูบหน้าผากเธอเบาๆเด็กโง่ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าคิดข้าทุกข์และเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้ามากกว่าเสียอีก เพราะเมื่อข้ายังเด็กข้าก็ต้องเผชิญความทุกข์ยากเหล่านั้นอีกอย่างหนึ่ง นางเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดเจ้ามา นางจะไม่เสียใจได้อย่างไรอันฉีซีบนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบเราทุกคนต่างต้องพบผ่านเรื่องที่ไม่เหมือนกัน จิตใจหนักอึ้งต่างกัน เจ้าลองคิดดูให้ดี แม่เจ้าอาจทรมานและต้องเผชิญภัยพิบัติบางอย่างในเวลานั้นเช่นกัน ท่านโทษข้าหรือเปล่าอันฉีซีพูดเสียงแหลมขึ้นอย่างไม่รู้ตัวว่าเธอกำลังต่อต้านเขาอยู่ลึกๆเป่ยถังเซียนรีบจูบปลายจมูกเธอและตอบทันควัน ไม่เลยซีเอ๋อไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรข้าก็ไม่นึกตำหนิเจ้าข้ารักเจ้าข้ายินดีที่จะอดทนทุกสิ่งเพื่อเจ้าแต่เวลานั้นเป็นเพราะข้าติดอยู่ในมุมหนึ่งและไม่อาจออกไปไหนได้เลย ข้าได้แต่หวังว่าเจ้าจะอยู่เคียงข้างข้าอย่างมีความสุขมีสิ่งใดอีกอย่างที่สำคัญกว่าการมีเจ้าอยู่เคียงข้างไม่มีเลย แล้วทำไมท่านไม่ช่วยข้าแต่กลับให้ข้าขอโทษนางต่อหน้าคนมากมาย รู้หรือไม่ว่าตอนนั้นข้าเกลียดนางมากแค่ไหน จนข้าไม่อยากอยู่กับท่านแล้วด้วย ข้ารู้แต่ข้าต้องหนีไปให้พ้นและไม่พบท่านอีกอันฉีซีพูดอย่างโกรธเคือง เป่ยถังเซียนจ้องเข้าไปในดวงตาของอันฉีซีซีเอ๋อเจ้าไม่ได้ถามข้าด้วยซ้ำว่าในเวลานั้นข้าคิดอะไร ข้าถึงได้พูดเช่นนั้น ก็เพราะท่านเองไม่ได้คิดถึงใจข้าด้วยซ้ำไปเซียวหยาเป็นแม่ข้า นางรู้ว่าข้าอยู่ที่ไหนมาเสมอ แต่กลับไม่ใยดีข้าอย่างโหดร้ายหากท่านเป็นข้า ท่านจะยอมรับทุกสิ่งได้ทันทีเลยเชียว อย่างนั้นหรืออันฉีกลอกตา เป่ยถังเซียนเงียบไปพักใหญ่จริงอยู่ว่าเขาไม่ทันได้คิดถึงใจของอันฉีซีข้าขอโทษข้าขอโทษจริงๆที่รักมันเป็นความผิดพลาดและประมาทของข้าเองข้าจะไม่ทำเช่นนั้นอีก เจ้าช่วยให้โอกาสข้าจะได้ไหม แต่ก็ไร้ซึ่งการตอบกลับจากเธอ ซีเอ๋อเจ้าจะยกโทษให้ข้าใช่ไหมเป่ยถังเซียนมองดูท่าทางของอันฉีซีและเขารู้ว่าเธอกำลังใจอ่อนเขาจึงไม่ลังเลที่จะโน้มตัวไปข้างหน้าจูบเธออย่างอ่อนโยนอันฉีซีอยากจะแสร้งทำเป็นว่าไม่สนใจเขาแต่ไม่ว่าเธอจะหันหน้าไปทางไหนริมฝีปากของเป่ยถังเซียนก็ตามติดเธออยู่อย่างนั้น ดวงตาของเป่ยถังเซียนสดใสขึ้นร่างกายของเขาเริ่มมีแต่ความปรารถนาแรงกล้าเขามองดูใบหน้าแดงระเรื่อของอันฉีซีด้วยรอยยิ้มและขอร้องเธออีกครั้งด้วยเสียงออดอ้อนยกโทษให้ข้าเถิดนะซีเอ๋อได้โปรด แต่ทันที่อันฉีซีจะได้ตอบอะไรเสียงคำรามดังก็ลั่นไปทั่วทั้งป่าหลังจากที่สุยสุยกินอาหารจนอิ่มท้องมันก็พบว่าอิโมเบะตัวน้อยของมันหายไปจึงรีบวิ่งไล่ตามหาและพบว่าเป่ยถังเซียนกำลังกดขี่เธอทำให้สุยสุยโกรธจนแผดเสียงออกมาอย่างดุเดือดสุยสุยรีบเข้าโฉบโจมีเป่ยถังเซียนอย่างที่เขาไม่ทันตั้งตัวดึงถึงเขาให้อยู่ห่างจากอันฉีซีใบหน้าบูดบึ้งของมันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน บทที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ในช่วงเวลาที่อันฉีซีรู้สึกสับสนกับสิ่งที่เป่ยถังเซียนแสดงออกสุยสุยก็เข้ามาช่วยเหลือเธอออกไปนะเป่ยถังเซียนตะโกน เขากัดฟันด้วยความเจ็บปวดแต่สุยสุยไม่สนใจมันตบอุ้งเท้าเข้าที่หน้าอกเป่ยถังเซียนอย่างหงุดหงิดทำให้เป่ยถังเซียนเจ็บปวดรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เขาจ้องสุยสุยด้วยความโกรธและในเวลานี้เป่ยถังเซียนก็เข้าใจความหมายของคำว่าสัตว์ในตำนานที่ผู้คนลือกันว่าอัศจรรย์นักหนาราวกับว่ามันมีพลังทางจิตวิญญาณจริงๆเป่ยถังเซียนพูดขึ้นอีกครั้งข้าจะบอกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายออกไปจากที่นี่เสียไม่อย่างนั้น เจ้าจะอดกินลูกแก่ย่างทั้งตัวไปทั้งชีวิต สุยสุยมองเป่ยถังเซียนด้วยความงุนงงมันเอียงหัวไปมาและมองไปที่อันฉีซีอย่างสับสนเหมือนสงสัยว่าลูกแก่ย่างคืออะไรทันใดนั้นเป่ยถังเซียนก็ชี้ไปยังกองกระดูกที่อยู่ไม่ไกลสิ่งที่เจ้าเพิ่งกินไปตรงนั้นเรียกว่าลูกแก่ย่าง จู่ๆสุยสุยก็กระโดดเข้าหาเป่ยถังเซียนทันทีมันเลียหน้าอกเขาไปมาอันฉีซีตาโตด้วยความตกใจแบบนี้เรียกว่าสอพลอชัดๆเลย สุยสุยก็นิสัยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกันเหรอ ที่จริงก่อนหน้านั้นอันฉีซีพูดกับสุยสุยว่าหากเป่ยถังเซียนเข้ากดขี่เธอเธอจะรีบหนีแต่ถ้าไม่ทันให้สุยสุยมาช่วยเธอได้เลย แต่แล้วทำไมตอนนี้สุยสุยถึงเปลี่ยนใจไปมาล่ะ หรือเพราะว่าสุยสุยเห็นแก่กินมากกว่าเธออย่างนั้นเหรออันฉีซีพูดเสียงดังด้วยความหงุดหงิดสุยสุยจอมตะกละ เพราะเจ้าเสือมีตัวน้อยนี้ชีวิตของเธอถึงได้วุ่นวายยิ่งกว่าเดิม อันชีซีนั่งไขว่ห้างอยู่บนเตียงหินใช้มือเท้าคางพลางมองประตูเป็นเวลานานเธอเฝ้าครุ่นคิดอยู่ในใจเธอจะยกโทษให้เป่ยถังเซียนง่ายดายแบบนี้เลยดีหรือเธอยังโกรธที่เขาเมินเฉยเธอและทำกับเธอราวกับว่าไม่ใช่คนที่มีหัวใจอันชีซีตีกับตัวเองอยู่ในหัวถ้าเธอเกลียดเขาจริงๆแต่ทำไมเธอปล่อยวางเรื่องของเขาไปไม่ได้ล่ะ ไม่นานเป่ยถังเซียนก็เดินเข้ามาในชุดสดใสและรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าแต่อันฉีซีกลับมีสีหน้าเมินเฉยดวงตาเป่ยถังเซียนริเล็กน้อยทำไมเธอเย็นชากับเขาอีกแล้วล่ะแต่ไม่เป็นไรเพราะเขาจะไม่ยอมแพ้เธอหรอกไม่อย่างนั้นอนาคตสิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนไปอีกแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้เป่ยถังเซียนส่ายหัวเบาๆกับความไม่แยแสและแยกตัวไปอยู่คนเดียวของเธอตลอดทั้งวันนี้ ซีเอ๋อ เจ้าคิดอะไรอยู่เป่ยถังเซียนจับหน้าอันฉีซีเงยขึ้นเขากำลังจะโน้มตัวลงจูบแต่อันฉีซีกลับขมวดคิ้วอย่างที่เธอไม่รู้ตัว และผลัดตัวออกจากสัมผัสของเขา ความอบอุ่นในมือของเป่ยถังเซียนหายไปเช่นเดียวกับหัวใจของเขาที่ว่างเปล่าแต่ใบหน้าของเขาก็ยังคงมีรอยยิ้มอยู่ดังเดิมทำไมหรือเจ้ายังโกรธข้าอยู่เช่นนั้นก็ทุบตีข้าเลยสิ อันฉีซีอยู่ในความสับสนและกังวลใจแต่เธอก็พยายามไม่คิดอะไรและตอบเขาอย่างสดใสไม่มีอะไรข้าแค่โอมีของกินด้วยหอมจัง แต่เป่ยถังเซียนรู้ทันถึงการเสียนแซงทำเหมือนไม่เป็นไรของเธอเสมอเขาขมวดคิ้วตามและคว้าแขนของอันฉีซีดึงเธอไว้ในอ้อมกอดอันฉีซียังไม่ทันได้ปริปากริมฝีปากของเป่ยถังเซียนก็ประกบลงความนุ่มนวลอ่อนโยนบนริมฝีปากเธอทำให้เป่ยถังเซียนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้เขาตกหลุมรักรสชาตินี้เข้าเต็มเปาและอยากจะชิมมันอยู่เรื่อย ฮ่าฮ่า อันชีซีส่งเสียงอู้อี้ใบหน้าของเธอแดงก่ำมองเป่ยถังเซียนอย่างประหลาดใจแต่ทุกสิ่งก็ถูกเขาครอบงำไว้เสียแล้ว บทที่สามร้อย แปดสิบ จูบของเขานุ่มนวลราวกับว่าเธอกำลังเหยียบเท้าลงบนก้อนเมฆมันเบาบางงดงามจนทำให้ผู้คนหลงไหลไม่อยากหนีหรือตื่นขึ้นจากฝัน จังหวะของทั้งสองค่อยๆประสานเป็นหนึ่งเดียวกันภายในห้องเล็กๆเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ เป่ยถังเซียนกระซิบขึ้นที่ข้างหูเธออย่างแหบแห้งซีเอ๋อมอบมันให้ข้าจะได้ไหม อันชีซีลืมตาขึ้นทันใดเธอละริมฝีปากออกและกัดมันด้วยความเขินอายดูเหมือนเธอจะหาเหตุผลมาปฏิเสธเขาไม่ได้เลยความเข้าใจผิดทั้งหมดถูกแก้ไขได้ด้วยคำอธิบายจากปากเขาชายตรงหน้ายังคงเป็นคนรักของเธอ เป่ยเป่ยอันชีซีอ้าปากพูดแต่ยังไม่ทันได้จบประโยคเป่ยถังเซียนก็ขัดจังหวะเธอขึ้น ซีเอ๋อ ในที่สุด เจ้าก็เรียกข้าด้วยชื่อนั้นแล้ว เจ้ายกโทษให้ข้าแล้วใช่ไหมใบหน้าเป่ยถังเซียนตื่นเต้นจนเขาพูดไม่ถูกเป่ยถังเซียนกอดอันชีซีไว้แน่นเขาละเลียดลำคอเรียวของอันชีซีเขาแทบจะรอไม่ไหวเป่ยถังเซียนค่อยๆถอดเสื้อผ้าเธอออก แล้วร่างของทั้งสองก็ล้มลงบนเตียงหินเล็กๆด้วยกัน ในขณะที่เป่ยถังเซียนกำลังจะยึดครองเมืองน้อยของอันชีซีความรู้สึกที่เธอไม่อาจอธิบายได้ก็กลับมาอีกครั้งอันชีซีผลักเป่ยถังเซียนออกเธอยืนขึ้นอย่างรวดเร็วร่างกายแข็งทื่อและมองเป่ยถังเซียนด้วยใบหน้าซีดเผือด เป็นอะไรไปเป่ยถังเซียนเกือบที่จะกัดฟันพูดด้วยความหงุดหงิด ยังจะกล้าถามอีกเหรอออกไปได้แล้วเป่ยถังเซียน อันชีซีตะคอกดัง ความปรารถนาในใจของเป่ยถังเซียนพลันหายไปเขารู้สึกตึงเครียดขึ้นมากกว่าเดิมพยายามเกลี้ยกล่อมเธออย่างอ่อนโยนที่รักเกิดอะไรขึ้น เจ้าโกรธข้าเรื่องอะไร อันชีซีตบมือซ้ำไปมาเธอพูดอย่างขุ่นเคืองท่านไม่สะอาดอีกต่อไปแล้ว ยังจะกล้าถามข้าอีกเหรอเป่ยถังเซียนคนสกปรกออกไปนะอันชีซีมักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ทำให้เธอปล่อยวางไม่ได้และรู้สึกอึดอัดในใจทำไมเธอถึงลืมเรื่องนั้นเรื่องที่เป่ยถังเซียนฆ่าหญิงสาวคนหนึ่ง ความร้อนแผ่คลุมทั่วร่างกายของเป่ยถังเซียนซีเอ๋อเจ้าพูดอะไรออกมาข้าสกปรกหรือเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้พูดอะไรแบบนี้กับข้าเข้าใจไหม ทำไมท่านลืมไปแล้วหรือว่าเคยทำอะไรไว้ ท่านบอกข้ากับปากว่าจะไม่มีใครเข้าแรกเราทั้งสองได้ เราจะต้องอยู่ด้วยกัน แต่นั่นหรือสิ่งที่ท่านทำยังจะต้องให้ข้าบอกอีกว่าเคยทำอะไรไว้ ช่างกล้านักไม่เหนื่อยหรืออย่างไรที่โลสำเภาอยู่ทุกคืนอันชีซีพูดประชดประชันใบหน้าของเธอไม่อาจซ่อนเร้นความโกรธหึงหวงและอิจฉาไปได้เลย เป่ยถังเซียนตัวแข็งทื่อเขายืนอย่างตกตะลึงข้าไม่ได้ทรยศเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าวันนั้นรอบเตียงถูกผ้าม่านปิดกั้นไว้ทั้งหมด ชายผู้นั้นไม่ใช่ข้าเขาคือฝ่ายหญิงข้ากล้าพูดกับปากตัวเองเพราะข้าปกป้องร่างกายของข้าก็เพื่อเจ้าเจ้าไม่จำเป็นต้องเชื่อข้าแต่ข้าเพียงอยากพูดให้เจ้ารู้ไว้ว่าร่างกายนี้หาได้เคยแตะต้องหญิงคนใดนอกจากเจ้าจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้แต่ข้าไม่ยอมรับในคำกล่าวหาของเจ้าเป่ยถังเซียนพูดอย่างดุเดือดเขากระโจนเข้าหาอันชีซีทันที อันชีซีกลับกลายเชื่อคำพูดของเขาเพราะในวันนั้นเธอก็สงสัยอยู่ในใจว่าคนหลังม่านอาจไม่ใช่เป่ยถังเซียน ซีเอ๋อข้ารักเจ้าข้ารักเจ้าเป่ยถังเซียนกระซิบข้างหูเธอแผ่วเบา ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ